ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า เสียงรถดัง มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ พี่น้องมากินแกงผักกาด หรือว่า
จอผักกาดครับผม
จอผักกาด
ใส่ไปละ หนึ่งอัน
กระดูกหมู พากินพาแอ่วก็ตั้งน้ำตั้งกระทะเรียบร้อยเนาะจ้า พ่อใหญ่อ้วนก็ใส่ซุปก้อนลงไปสองก้อน ไปตลาดเห็นผักกาดมันงามเนาะ กระดูกหมูก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะจ้า ฮะ ทุบหยังอ้าย
กระเทียม
โอ้โห ใส่ลงไป สูตรจอผักกาด แกงผักกาด สูตร
สูตรเหนือ
สูตรพ่อใหญ่อ้วน
ใส่ตะไคร้เลยเนาะ ตะไคร้ตัดคาว
โอ้ย ขวดน้ำสมุนไพรนะออกแน่ ย้านแต่เขาบ่ฮู้ยี่ห้อ พี่น้อง เดี๋ยวก็ต้มตะไคร้กระเทียม ให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง
ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
โอ้โห ขาดเธอไม่ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปนะจ๊ะ พี่น้อง ขณะที่รอหม้อเดือด พ่อใหญ่อ้วนก็เฮ็ดอิหยังมาลุกคุกคิก เฮ็ดอิหยังพ่อใหญ่อ้วน
กับแกล้ม
อิหยังน่ะ
บึดบือหมู
ฮะ
บึดบือหมู
อะหยังคือบึนบือหมู
มันดังมันไง
โอ้ย
อ้ายบ่หื้อเขาซอย อ้ายจะมาอาหารเกาหลีกินเนี่ย
ไปเบิ่งเขาในยูทูบ
เกาหลี เกาหลีคบกินหมูดัง
เอ้า จังหัวจังอยากหัว พ่อใหญ่อ้วน
ซอยกันหน่อยได้ไหมเนาะ
โอ้ย ขาดบ่ได้เนาะ น้ำเก๊กฮวยเพิ่นนี่
อาหารเกาหลีกิน ที่ว่ากินหัวหมูน่ะ อ๋อ คบกินหมูดัง
เฮ็ดไป
เดี๋ยวผมซอยดีกว่า มันน่าเกลียด
มันบ่น่าเกลียดดอก มักไผมักมัน โอ้ มีฮอดอันนี้ อิหยังนี่อ้าย สีชมพูนี่
ขิงดองครับ
โอ้ย
กินแก้เลี่ยน
มีฮอดผัก อิหยังนี่
โอ้ ผักไอ้ออร์แกนิก
ฮะ
ผักออร์แกนิก
โอ้โห ก็บ่ทราบ
ไอ้นั่นก็ทานตะวันครับ แล้วก็ผักชีเนาะ
อ๋อ แต่ง อ้ายมักบ่
มักผัก
มักผักหากินตอน เอาหั่นหั่นหั่น เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ของมักพ่อใหญ่อ้วนนะ หัวหมูนึ่งพี่น้อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเพิ่นแถมมาบ่อ้ายบ่
นั่นน่ะ
ป๊าด
กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ เหมาะแล้วนะ หัวหมูนึ่งเจ้านี่อร่อย
โพดโพแล้ว อันเมนูนี่ คือสิคักเนาะ เพิ่นเอาเขียงมาซอยเทิงโต๊ะเลย ถืกใจคัก
อ้าว จัดไปกัน อื้อหือ
แซ่บบ่อ้ายบ่
อร่อย
โอ้ น้ำเดือดแล้วอ้าย
ใส่กระดูกหมูแล้วนะ
ดอก น้ำซุปมันสิได้ออกบ่เนาะ
นั่นน่ะ
น้ำซุปกระดูกหมู พากินพาแอ่วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้แหละพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ เนาะจ้ะ มีหยังก็เฮ็ดกิน มาน่องมาแนงอยู่สองคนนี่แหละ เว้าผิดเว้าถูก เว้าบ่เข้าหู ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าพากินพาแอ่วก็กับพ่อใหญ่อ้วนก็เป็นคนเว้าหยอกกันจั่งซี้แหละ แฮ่งมีคนย้องแฮ่งมักย้อง บ่
รอให้อันน้ำต้มกระดูกมันนั่นน่ะ
ฮะ มีคนย้องนี่มักย้องคักเลยเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวต้มกระดูกให้มันเปื่อยๆ ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวพากินพาแอ่วก็สิมาทำการเด็ดผักกาดเนาะจ้ะ ผักกาด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เป็นตาแซ่บเนาะ
ยอดเลยกะ
ผักแกล้ม เมนูนี้นี่ขึ้นโต๊ะ เอาเขียงขึ้นมานี่คือสิโพดโพคักเนาะพ่อใหญ่อ้วน บ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำเลยเนาะ
มาครับ มาขยาก
เดี๋ยวไปล้างผักกาด เด็ดผักกาดก่อนเนาะ
แล้วจะใส่ส้มมะขาม จริงๆ เนี่ยถ้าเป็นมะขามดิบตุ๊บๆๆ ใส่มันจะเหมาะนะ
มันใส่มะขามเปียกบ่อ้ายบ่
นั่นน่ะ มันใส่อีกพอก่อนมันจะส้ม แล้วก็จิ้มเอา
โอเคเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งต่อไป เด็ดเอาอีเลยบ่อ้าย
นั่นแหละครับ
โอ้ย ผักกาด ถ้าเป็นผักกาดบ้านอ้ายคือสิคักเนาะ
ผักกาดจ้อนน่ะ กาดนี่ก็เหมาะ
แซ่บ แกงผักนี่แซ่บ เนาะ เฮาสิแกงผัก ผักอิหยังก็ที่มันเป็นป่องๆ อะ
ผักติ้วเนาะ
แซ่บนะอ้ายเนาะ
ไม่เอาบ่
โอ้ย เด็ดผักแหม อันแก่อันหนุ่ม เอาหมดเลยบ่
เคี้ยวเต็มปากกูเนี่ยก่อน
ดอก โอ้ย คำอู้ พ่อใหญ่อ้วน ป๊าด ผักกาดพ่อใหญ่อ้วนคืองามแท้
ธรรมดาไม่มีถั่วเน่าใส่ด้วยนะ
ใส่ไหนอ้าย
ใส่อันนี้ค่ะ
จอผักกาดน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าใส่ถั่วเน่ามันจะนัวนะผมว่านะ
ป๊าด เดี๋ยวมันก็ยุบนะอ้ายเนาะ
นั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็ยอบ
ฮะ
ยอบ
ยอบนี่คือยุบ <laughs> เว้าแล้วก็หัว
ภาษาเมียงบางทีอู้ไปมันก็งงกันอะ มันแปลว่าอะไรวะ ยอบ
โอ้ย จอผักกาดหรือว่าแกงผักกาดใส่กระดูกหมูนะจ๊ะ
จอไปแกงจะนะ มันจะตำน้ำพริกใส่หน่อย
กะแป้ง อันแปร โอ้ แปร <laughs> อู้ ปลาแรดม่องเอ็นวะ
เว้าแค่แกงกับตำน้ำพริกใส่กะ
แปลให้พี่น้องฟังไง
ให้นุ่มมันยุบก่อน นุ่มมันยุบด้วยนะว่า นี่แหละ เอาโป๊กนี่แหละ ดีแล้ว
หอม
กระดูกหมูจะต้องปื้น คือจะคือกระดูกหมูมันจะต้องนุ่มไง ให้มันเปื่อยไง
ต้องมาชอบกินผักเปื่อยๆ อัน ถ้าใส่อันบักขามหน่วยๆ น่ะ แต่ก่อนน่ะแซ่บนะอ้ายเนาะ
บักขามดิบนะ ทุบๆ ใส่นะ
มันสินัว มันสิน้ำ มันสิซุ่นขุ่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นน่ะ
แต่ว่าเฮาบ่มี เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ มันก็แซ่บไปคนละแบบเนาะอ้ายเนาะ
แม่นน่ะ แต่เราต้องใส่น้ำปลาฮ้าด้วย
เอาปลาแดกใส่อีกบ่
แม่นน่ะ น้ำปลาฮ้าน้อยนะ
เดี๋ยวรอให้ผักมันยุบก่อนเนาะ
แม่นน่ะ
โอ้ หน้าตาจอผักกาด หรือว่าแกงผักกาดพี่น้อง
จอ
โอ้ เป็นตาแซ่บตัวละเนาะ
ปิดท้ายด้วย
อะไรอีก
ปลาร้านิดหน่อย
ห้าโมงบ่อ้ายบ่
แม่นน่ะ ปลาร้าโม่มาละ บดปลาร้าบดมันจะมาห้าโมง
<laughs> เมียง เมียง หอมอะ
หอมมากเลย
เป็นแกงแบบง่ายๆ เนาะ ทุบตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ใส่ส้มบักขาม ใส่หมู ใส่ผักกาด ก็แล้วคาบ ได้กินผักพร้อม
หอมขึ้นเลยว่ะ
หึ
หอมขึ้นเลย
หอมขึ้น หน้าตา แล้วล่ะบ่อ้าย
สุกละ ธรรมดาถ้าใส่ถั่วเน่ามันจะนัวนะ มันจะอร่อย
ถั่วเน่าอีบ่
ถั่วเน่า ถ้าอยู่ห้างโต้งก็จอบ่ได้ก็ได้นะ มันต้องใส่จิ๊นใส่เนื้อก็ได้นะ
จอบ่ได้หมายถึง
ก็ใส่น้ำปลาห้ากะปิอย่างนั้นนะกัน
เด้อ แล้วล่ะบ่
สุกแล้ว
เอ้ย หอม หอมอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้าเล่นเด้อนี่ เป็นเมนูที่แม่บ้านพากินพาแอ่วมักกินอีกเมนูหนึ่งนะจ๊ะ ว่ามันได้กินผักนะจ๊ะ มันแซ่บ เหมือนต้มผักนะ อ๋อ พ่อใหญ่อ้วนตักใส่ผัก โอ้ ตักใส่ผัก ตักใส่ถ้วย
ตักๆ มันจะหมดแล้วกัน
เนาะ ปานนั้นก็สิเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำ ตักนักมันจะหมดว่าซั่น ฟังเด้อพี่น้อง
กระดูกหมู
ตาแซ่บเนาะ
ซี่โครงหมู
อิหยังต่อบัดนี้ ป๊าด บักพริก บักพริกจี่หรือว่าบักพริกขั่ว
เราจะน้ำสำนักก่อน
ซดน้ำบ่
จ้อน
พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้
มาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อน
จอผักกาด
จอผักกาดครับผม กับอันบดบือหมู
อะไรสิ
จมูกหมู
มาแซ่บๆ นำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะครับ จะไปลืมกดไลค์ด้วยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า
ครับผม